ผ้าตัดชุดค่ะผ้าตัดชุดนะคะสีฟ้าราชินีคุณลูกค้าค่ะผ้าตัดชุดนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่กำลังมองหานะคะผ้านะคะที่จะนำไปตัดชุดนะคะสวมใส่ในช่วงเทศกาลวันแม่ปีนี้ใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะสีฟ้าราชินีคุณลูกค้าขาพระพันปีหลวงนั่นเองสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะเซตนี้ 1,290 บาทเซตนี้ 1,290 บาทคุณลูกค้าได้อะไรบ้างคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าได้ผ้าตัดเสื้อผ้าตัดเสื้อขนาด100ความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรนะคะรวมไปถึงนะคะผ้าไทยสวยๆผ้าฝ้ายมัดหมี่ผ้าฝ้ายมัดหมี่ลายขอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง3ตะกอนะคะคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะวันนี้ค่ะมีสบายสำเร็จรูปมีสบายสำเร็จรูปนะคะอีก1ผืนด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจเซตนี้ 1,290 บาทเซตนี้ 1,290 บาทผ้าไทยลายขอนะคะคุณลูกค้าขาผ้าไทยสีฟ้าราชินีพระพันปีหลวงสวยๆแบบนี้ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะถ้าเป็นผ้าเซตนี้จะมีลายขอลายดอกแก้วแล้วก็ลายลิซ่าด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 คุณลูกค้าอยากได้เซตไหนหรือว่าจะรับทั้ง3เซตเลยก็ได้นะคะคุณลูกค้านะซื้อไปเป็นของขวัญของฝากนะคะคุณลูกค้าค่ะในช่วงเทศกาลวันแม่ปีนี้ซื้อผ้าไทยผ้าตัดชุดผ้าไทยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะคุณลูกค้าขาผ้าไทยสีฟ้าราชินีผ้าไทยสีฟ้าราชินีสวมใส่ในช่วงเทศกาลวันแม่สวมใส่ในช่วงเทศกาลนี้เลยคุณลูกค้าขาเทศกาลนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่บอกว่าอยากได้ผ้าเป็นผ้าตัดชุดเนาะคุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดสวยผ้าตัดชุดสวยมากๆผืนนี้จะเป็นลายขอค่ะผืนนี้จะเป็นลายตักขอนะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยสีฟ้าค่ะสีฟ้าราชินีสีฟ้าราชินีสวยๆสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะให้ทางร้านตัดให้ใช่ไหมตัดเป็นชุดไทยสวยๆวันนี้คุณลูกค้าขาเสื้อผ้าถุงแล้วก็สบายสวยๆแบบนี้นะคะค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ 2,500 บาทค่ะค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ 2,500 บาทคุณลูกค้าก็สามารถให้ทางร้านของเราตัดให้ได้นะคะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยหรือว่าจะตัดเป็นชุดเดรสสวยๆคุณลูกค้าคะจะตัดเป็นชุดเดรสสวยๆนะคะก็ราคาอยู่ที่ 2,590 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยอยากตัดเป็นชุดไทยอยากตัดเป็นชุดเดรสแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 ค่ะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆที่คุณลูกค้าได้ดูด้วยชมอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นผ้าตัดชุดผ้าไทยลายขอสีฟ้าราชินีถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะ 1,290 บาทเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ค่ะสีฟ้าราชินีสวยสดใสมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยอย่าลืมนะนุ่มมีสบายสวยๆแถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ผืนด้วยคุณพี่จ๋านำไปสวมไปใส่นำไปใช้งานได้จริงด้วยนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะ 1,290 บาทคุณลูกค้าคะ